กระปู ระเขา รากรุณา วัดา รา สัมสารสา รา พุทธเข ทาราหรา สัทธาวสัน ตาม หริทยา รวินเท พระวาภวานี สหิตา นมา มิ ฮัลเล วังกา สรมนาวนา เฮ ฮัลเล วังกา สรมนา โนโบจเด สติปราสติ พระมหาเทวีศรีพระมามหานุราคากาลี มหาปรบานี มหาลักษมีกาเล ฤทธิรนพระทรงญาณอวตารองค์พระเทวี ขอบารมีพระเทวีแม่จ้า ฮัลเลฮัลเลอัญเชิญมารดา โปรดเสด็จลงมา องค์มหาราณีมหา ราณีฮัลเลบังกาสรมนาวนาเฮฮัลเลบังกาสรมนานโปจเดฮัลเลบังกาสรมนาวนาเฮฮัลเลบังกาสรมนา โนเชนมารจา โอมสเดปราสเด ฤทธิรนพระทรงญาณอวตารองค์พระเทวี ขอบารมีแม่เทวีพระแม่จ้า น้อมอัญเชิญมารดา โปรดเสด็จลงมา บูชาอารตีบูชา อารตี นบระนมก้มวิงวอนขอพระพรมารดาชื่นดังองค์พระคารดาบูชาแม่นี้ ลูกอัญเชิญราณี ขอพระพรบารมี และบัดนี้บูชาเสด็จลงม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 า เสด็จลงมา เสด็จลงมา เสด็จลงมาเสด็จลงมาเสด็จลงมา เสด็จลงมา พระมหาปีนักขชีราณีเทเว อออออโอ กอดบีโอ กอดบีโอ กอดบีโอมกอดบีโอมกอดบีโอมกอดบีโอ และบูชา พระแม่มารดา พระศรีอุมารราณีกราบไหว้วิงบอน ขอพระพรราณี ชีเมธีบี บัดนี้บูชาบัดเล บูชา จะได้ขอบารมีพระมารดาเทวีทุกพระองค์มหาปีนักขชีราณีเสด็จลงประทานพรนการบัดนี้เถิดพระเจ้าข้า เสด็จประทานพร เจ้าหน้าที่ไม้เทียนชนวนนะฮะ ช่วงนี้ก็จะได้น้อมทูลเชิญ เจ้าพี่ปิ่นเพชร นะฮะ แล้วก็จะได้เรียนเชิญเจ้าพี่นิลการ ได้ทำการจุดเทียนหน้า องค์เทวประธานคนละหนึ่งต้นนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพนะฮะ